กราบสบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง พบพ้อกันบ้านใหม่พี่น้อง อยู่บ้านใหม่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาแต่หม่องเว็นนี่พี่น้องเอ้ย
แมงเม่ามาอีกแล้ว
มาก็มีเรื่องให้พี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีเรื่องบ่คาดคิดเนาะพี่น้อง สาวการ์ตูนเสียบน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำนี่พี่น้อง เดี๋ยวใส่พี่น้องเบิ่งก่อน หม้อเตากาพี่น้อง หม้อเตากาใส่ปลั๊ก มันสิมี เอาปลั๊กมาเบิ่งดู เอาปลั๊กมาให้เขาเบิ่งก่อน เอาให้เขาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเสียบน้ำ อันนี้สมมุติเสียบเนาะ เสียบนี่ เสียบนี่พี่น้อง เสียบตัวนี้หม่องนี่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง เสียบปลั๊กใส่เนาะ มันบ่ถึง เสียบปลั๊กใส่นี่ เพิ่นมาเสียบหม่องนี้พี่น้องนี่ หม่องนี้ไฟไหม้บันดาล สังเกตพี่น้อง กระดานเนาะ จักเขาเอิ้นอีหยังพี่น้อง หม่องนี้ไฟไหม้เลย เพิ่นก็เลยตัดสินใจดึงหม่องนี้
ไคได้ตัดสินใจแล่นไปหลายนาทีเติบ
ไหม้ดำคักขนาดพี่น้องเอ้ย สังเกต ไปดึง เพิ่นว่าจะเอาน้ำสาด คันเอาน้ำสาดนะ
เอาน้ำมาสาด
พี่น้อง ไหม้หมดเฮือนนี่ อุ้มลูกชายนำ บ่าวผู้ไทผัดลกกล้านั่นอยู่ลุ่ม เพิ่นเอิ้นก็บ่ได้ยิน เกือบตายทั้งแม่ทั้งลูกพี่น้องเอ้ย โพดโพ บ่ฮู้สาเหตุว่ามันมีน้ำขังหรือบ่ เฮาเสียบมันหลวมบ่ ปลั๊กหลวมบ่พี่น้อง ถ้าฮู้ก็บอกได้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ มันถามว่ามีพริกแดง เออ มีอยู่ ออกบอกเขาก่อน
บอกเด้
หยัง มาพริกแดงมีอยู่ กูก็เปิดตู้เย็น
นี่พี่น้อง ดำคือหลือเลย แต่ว่าเฮาก็ยังใช้ได้อยู่ตอนนี้ แค่มันลวกซื่อพี่น้อง ต้องใส่ปลั๊กเฮาหลวม ก็บ่ฮู้คือกัน ดำคือหลืออยู่ ปาด โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ การ์ตูนก็เลยแล่นเข้าแล่นออก เพิ่นน่ะจนสั่นอยู่ ปับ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 อยู่
สั่นกว่าอีหยังอีก บ่เคยย่านหยังปานนี้จักเทื่อ
ไฟไหม้กระดาน โอ้ย มามื้อแรกซ้ำ
แมบแมบแมบ อุ้มลูกชายแล่นว่าสิ
ปาด แมงเม่ามาแท้นี่นะ
ว่าสิไปเอาน้ำมาหดพี่น้องเอ้ย คิดว่า เออ เอาน้ำมาหดบ่ มันจังสิมอดอีกได้
เพิ่นว่าสิเอาน้ำหด สมมุติเอาน้ำหดนะ เฮือนนี่ก็ไหม้หมด บ่มีหม่องอยู่เลย
ไหม้หมด ข่อยก็ไหม้
เจ้าก็ตายคือกันเนาะพี่น้อง
ไหม้บัดแล่นออกมาก็บ่เห็นผู้ใด
ลูกชาย
แล่นเข้าอีก แล่นเข้าแล่นออกอยู่ผู้เดียว คือเฮ็ดได้นี่วะ ว่าสิไปเอาอันนั้นลง ผัดไฟลุกวุ่นวุ่นวุ่นอยู่นั่นนี่ก็เลย
แต่กี้เนี่ยเพิ่นจะเอานี่ลงพี่น้องนี่ เพิ่นสิดึงตัวนี้ลง
แนมขึ้น
ดึงตัวนี้ลง คันสิว่าเอาดึงตัวนี้ก็ไฟมันสิลวด โอ้ย บ่ต้องห่วง
ไฟลวกคือเก่า
เพราะว่าเฮาบ่มีอันนะพี่น้อง เซฟตี้
บ่มีเซฟตี้คาดพี่น้อง
บ่มีเซฟตี้คาด เฮาบ่ได้ใส่เนาะ
จักมันเกิดจากอีหยังเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
จักมันเกิดจากหยังเนาะพี่น้อง ถ้ามีเซฟตี้คาดนำ ไฟช็อตมันก็สิตัดเนาะ มันก็บ่เป็นหยัง
บัดนี้แล่นออกแล่นเข้าสามเทื่อ
โอ้
ดึงปลั๊ก
ขึ้นมาเพิ่นว่าอันไฟลวกกระดาน โอ้ย ตกใจว่าย้านเพิ่นเป็น ย้านเพิ่นเป็นหยังหลาย ไคแต่บ่เป็นหยัง ปลอดภัยก็ดีแล้วเนาะ อันนี้ยามันดำก็ยามัน
หัว
สาวการ์ตูนย้านยังบ่เซาพี่น้องเอ้ย อุ้มลูกชายอีก ดึงปลั๊กออก โอ้ย บ่มีไผบ่ย้านแล้วเนาะ
ไม่ คันบ่ดึงมันก็ลุกวุ่นๆ ก็ย้านต่อ
แกงเห็ดพี่น้อง 5 โมงเช้านี่พี่น้องเอ้ย วงเว้นวงเว้นนี่
แมงเม่ามื้อนั้นข่อยน่ะเอามานี่
แกงเห็ดแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้อง
แซ่บๆ กันพี่น้อง
แต่ยังบ่แซ่บปานใด ยังใจบ่ดีปานใด
พี่น้องเอ้ย
กินกินกิน โอ้ ว้าว มันมาทางไหนวะเนี่ย
ข้างนอก
เดี๋ยวมันอยู่ข้างนอก ดินกระจกมานั่นจ้ะเนาะ เนี่ยเราก็ยังดินจกมันยังมีปวกเนาะ
ว่าบ่ตรง
กินข้าวก็แซ่บอยู่บ่เนี่ย แซ่บอยู่บ่ ยังใจบ่ดี
ใจบ่อยู่กับโต
แมงเม่าพี่น้องเอ้ย แต่เฮาถ่ายแต่ประมาณอาทิตย์ก่อนนะพี่น้อง
เฮ็ดงานบ่ได้
นะ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านเฮาเองพี่น้อง มามื้อแรกก็ได้เรื่อง ได้ข่าวดีพี่น้องเอ้ย ข่าวดีและข่าวร้าย
ดี
ข่าวดีแล้ว บ่ได้เป็นหยังเนาะ คันข่าวร้ายนี่เป็นหยัง อันนี้แค่ว่าไฟไหม้มันกระดานซื่อพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูน
มาจำไว้
สาวการ์ตูนเสียบน้ำเตากาผัดไฟไหม้ โอ้ย เพิ่นตัดสินใจว่าจะเอาน้ำหดบ่บัดว่า คันหดผัด
คิด
คิดซื่อ
คิดว่าจะเอาน้ำหดบ่
แล่นเข้าแล่นออกสามเทื่อ
บ่าว อยู่กับลูกสองคน
อยู่กับลูกสองคน บ่าวไทยเป็นโรคกาซอยปลาบูน เขามาว่าไฟไหม้กระดาน เพิ่นว่า คือเราตายแท้ๆ ใกล้แต่บ่เป็นหยังเนาะก็ดีแล้ว บ่ฮู้สาเหตุว่ามันเกี่ยวกับหยัง ปลั๊กเฮาหลวมบ่ สงสัยปลั๊กหลวมเนาะ ปลั๊กหลวมมันไหม้ ไฟมันกินแฮง
ปลั๊กหลวม
ปลั๊กหลวมนั่นแหละ เฮาเสียบบนบาดาลนะ ปลั๊กเฮาเสียบบ่แน่นปานใด
อันนี้ก็เห็นมันแมบแมบ
แม่นนั่นแหละ ปลั๊กหลวม
2 บาท 2 บาทพอแล้ว มันเรื่องมันลุกวุ่นวุ่นอยู่ เอ้า
ปลั๊กหลวม บ่แม่นแหละ ปลั๊กหลวม เพราะว่าน้ำตะกามใส่ไฟแฮงได้บัดนี้
เจ้ากาเขาก็ตั้งค่ากันเลย เขาก็แล่นออกนอก แล่นปบ เอ้า คันปบนี่ไฟสิไหม้เฮือนกูเด้นี่ มันสิไหม้ไปเรื่อยเด้นี่ว่า คิดว่า เอาโอไปตักน้ำมาหด โอ้ คิดในใจ เอ้า บ่ได้ บ่ได้ ว่าไฟฟ้ายังมีสติอยู่ได้หน่อยหนึ่ง แล่นออกไปอีกบัดนี้ แล่นออกไปอีก กูเฮ็ดอะไร เข้ามาแฮงลุกแฮงกว่าเก่า วุ่นวุ่นวุ่นอยู่ เห็นลุกแฮงแล่นออกไปอีก เข้ามาบัดนี้ ดึงปลั๊กนี่แหละ ตายก็ตายว่ะ อุ้มลูกอยู่กะ เอาออก เอาของข่อย แมงเม่า ตกสั่นขวัญหายพี่น้องเอ้ย
ขวัญบ่อยู่กับเนื้อกับตัวบ่
โอ้โห
น้ำจิ้มมันยังส้มคัก ผักอีตู่ใส่อยู่
ใช่
คักอีหลี แมงเม่าก็หลายพี่น้องเอ้ย มาแซวๆ
บ่หลายดอก เอาผ้าห่มอัดไว้ งามเนาะข้าว
งามอีหลีข้าวเนาะ มันสวย เพิ่นยังว่าเอิ้นอีหยังเด้ ว่าเฮ้ย ขึ้นมา คือแม่นหยังวะ เห็นบ่
ระแวงแล้วพี่น้องเอ้ย สูบกินหาระวังเด้อแนมเด้
อ เดี๋ยวนี้ใจแบบคิดหาแต่อย่างเดียวพี่น้อง มีกลิ่นย่านไฟไหม้อีกเนาะ ไฟไหม้บาดาล กะดาน มันเป็นหยังดอกเฮิงปาน มันเป็นเนาะ ไฟมันเสียแน่น บางคนเขาเจ้าต่อไปไปกินทุเรียนเนาะ เขากล้าเฮ็ด
ข้อยบ่เคยเฮ็ดนั่นจักเทื่อ ย้าน
ตั้งแต่เกิด
ครั้งแรกในชีวิตเจอกับตัวเอง
สาวตูนเจอแล้วพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้ ตกใจแฮง เจ้าบ่กินบ่
ข้อยบ่อยาก
อันนั้นครับ มันจะออกส้มๆ
ไปกินเผ็ด
เป็นหยังวะ
หนู นก หนู
มันจะแม่นข้าวเนาะ
ข้าวคือกัน เฮากินแล้วก็ข้าวคือกัน
ข้าวอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่ามันสี
ข้าวงามอยู่เนาะ ขอมาแต่บ้านย่า
บ่ได้ขอดอกพี่น้องเอ้ย เอาแล้ว สิบอกขอเนาะ บ่ได้ขอพี่น้องเอ้ย
ลัก
เอาโลดแล้ว
ข้าวเฮาเบิดกิน เฮาเอานำย่ามากิน
เฮาไปเฮ็ดนำอยู่
เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ดอยู่ ปีก่อนเฮาก็เฮ็ด ทั้งเกี่ยวทั้งขนทั้งคาดเนาะ
กินเสียงดังใช่ปะ
เป็นหยัง เป็นหยัง บ่เป็นหยัง แซ่บ กิน
ตักอีกไหมล่ะ เฮ็ดหยัง
มันจะได้หมดเนาะ
บ่ตักใส่ดิ
เป็นหยังอีกล่ะ เป็นหยัง
ยัง
เห็นบ่ ไฟช็อตอันนั้นน่ะกินบ่ได้ ใส่ไฟกระดานแล้วยังใจบ่ดีอยู่
ได้คือเก่า
ขวัญหายบ่ ขวัญหายเลยบ่ ฮ้อนขนาดเนาะ ฮ้อนแท้ อากาศเบิดเนาะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
แล้วกึบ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 
คักอีหลีพี่น้อง หยำกึบกึบกึบโลด
เห็ดเผิ้งเฮาใส่ลงไปเลย
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
ยกก้นหม้อเลย
ยกก้นหม้อใส่โลดครับ บ่อิ่ม
มันก็ได้กินครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็ไม่ปีหลายอย่าง ปล่อยอุ้ยเลย ยุงกัด
คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี